เสือชาวบ้านประมาณ
มาจาก
หกพัน
เชิญ
คนมารับเสด็จ
พระบรมฉายาลักษณ์มาเนี่ย
และให้
ตรงนู้นปุ๊บ
พระองค์ได้ทอดพระเนตร
เดินเข้ามา
กลับได้
จะเดินผ่านทางนี้เข้ามา
พระราชทานปฐมบรมราโชวาทให้กิจการลูกเสือว่าข้อหนึ่ง
แล้วก็ขึ้นตรงนู้น แล้วขึ้นตรงนู้น แล้วผมก็พอขึ้นสุดปุ๊บผมก็สไลด์ออกมา
ห้ามนำกิจการลูกเสือชาวบ้านไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเขา
แขวนเสร็จแล้วผมก็เดิน
ข้อสอง
วันทยาหัตถ์แล้ว ก็เราก็ลง
ห้ามแสดงพลังอำนาจเช่นการเดินสวนสนาม
เดี๋ยวจะมีซ้อม
ที่กรุงเทพห้ามข้อสามห้ามไม่ให้นำงบประมาณทางราชการมาใช้ในการลูกเสือชาวบ้าน
มีฮะเดี๋ยวมีซ้อม เดี๋ยวมีซ้อม
ข้อสี่ห้ามโฆษณากิจการลูกเสือชาวบ้านด้วยความจงใจนี่คือประถมบรมราโชวาทต่อมา ศูนย์ปฏิบัติการลูกเสือบ้านโดยเฉพาะท่านพันตำรวจสมควรหาริกุลนะครับได้รวบรวมพระบรมราโชวาทต่างๆในการที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชทานธงประจำรุ่นและ พระราชทานสิ่งของพระราชทานกับ ประชาชนทั่วไปรวบรวมมารวบรวมมาเป็นพระบรมราโชบายทั้งหมดสิบสองข้อแปลมาจากสี่ข้อนะครับเป็นพระบรมราโชบายทั้งหมดสิบสองข้อนำมาเป็นเป็นมาเผยแพร่กับพี่น้องลูกศิษย์ชาวบ้านทั้งหมดสิบสองข้อ นะครับฟังให้ดี ข้อที่หนึ่ง พระบรมราโชบายข้อที่หนึ่งห้ามนำกิจการลูกเสือชาวบ้าน ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับหมายความว่าไม่ให้เอาลูกเสือชาวบ้านเนี่ยรุ่นของท่านหรือเขตของท่านเนี่ยไปสังกัดพรรคการเมืองไปเอาเสื้อพรรคการเมืองพรรคโน้นพรรคนี้มาใส่ แต่ไม่ได้ห้ามให้ท่าน ปฏิบัติหน้าที่พลเมืองดีเช่นการเลือกตั้งสกสขสสสวอะไรก็แล้วแต่ท่านต้องไปใช้สิทธิ์เป็นพลเมืองดีนะครับและถ้านักการเมืองนั้น มาสนับสนุนกิจการลูกเสือชาวบ้านในนามส่วนบุคคลทางกิจการลูกเสือชาวบ้านก็ยินดีเว้นเพียงแต่ว่าห้ามเอาชื่อพรรคมาสนับสนุนทุกคนทราบ เข้าใจนะครับนี่คือพระบรมราโชบายข้อที่หนึ่ง พระบรมราโชบายข้อที่สอง ห้ามแสดงแสนยานุภาพในกิจการลูกเสือชาวบ้าน เช่น ไม่พอใจรัฐบาล รวมตัวกันหกร้อยกว่ารุ่นไปขับรัฐบาลไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับการเมืองเราจะรวมตัวรวมพลังกันได้ก็คือ ทำความดีและทำกิจการลูกเสือชาวบ้านและลูกเสือทั่วไปเท่านั้น ทุกคนทราบ นี่คือพระบรมราโชบายข้อที่สอง พระบรมราโชบายข้อที่สาม ห้ามมิให้ นำระบบราชการมาใช้ในกิจการลูกเสือชาวบ้าน ระบบราชการหมายความว่าต้องมีคำสั่งต้องมีผู้บังคับบัญชาต้องเสนองานตามลำดับขั้นตอนแต่ลูกเสือชาวบ้านเรา นะครับทำแบบชาวบ้านชาวบ้านก็คือคุยกันปรึกษากันเช่นยกตัวอย่างโครงการฝึกอบรมชาวบ้านนี้คุณอรุณีอมรเดชเทวินคุณป้าไพฑูรย์กระจ่างศิลป์นะครับก็มานั่งประชุมกันในกลุ่มเขตต่างๆกับประธานชมรมประธานอะไรก็แล้วแต่คุยกันจะเปิดอบรมนะครับก็มาติดต่อกับทางโรงเรียนขอสถานที่ติดต่อกับทางเขตนะครับขอสนับสนุนอุปกรณ์การฝึกอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือ นะครับข้อพระบรมราโชบายนะครับห้ามไม่ให้นำบทประกาศมาใช้ในกิจการโรงเรียนชาวบ้านทุกคนทราบ ข้อไหนแล้ว ต่อไปข้อสี่ ลูกเสือชาวบ้านไม่มีเครื่องแบบ แต่มีเครื่องหมายเพียงอย่างเดียวคือ ผ้าผูกคอ ห่วงรัดผ้าผูกคอหน้าเสือนะครับให้หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องแบบและเครื่องหมายอื่นๆทุกชนิด นะครับ นี่คือ พระบรมราโชบายข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ทรงปรารถนาให้ กิจการลูกเสือชาวบ้าน เป็นของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน อันนี้ชัดไหมครับ ดำเนินการท่านเลือกประธานรุ่นมาแบบเป็นพี่เป็นน้องเลือกในหมู่มาแล้วก็ไปคุยกันไปปรึกษาหารือกันในฐานะพี่กับน้องถ้าหากว่ามีอะไรขัดแย้งกันพี่กับน้องเราก็ต้องสามารถที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันในการฝึกอบรมครั้งนี้ ท่านต้องมีเรื่องบาดหมางกันนะครับก็ให้อภัยกันในฐานะที่เราเป็นพี่เป็นน้อง เท่าไหร่แล้วว่าครับข้อเท่าไหร่แล้วครับ ข้อห้าข้อหก ให้ลูกเสือชาวบ้านเป็นผู้นำในการพัฒนาตนเอง พัฒนาอาชีพพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาหมายความว่าไงครับ ทำให้ดีขึ้นของที่ดีอยู่แล้วทำให้ดีขึ้นสิ่งไหนที่ดีๆอยู่แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นต่อไปทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดโดยไม่หวังผลตอบแทนนี่คือ พระบรมราโชบายข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่หกข้อที่เจ็ด ให้ลูกเสือชาวบ้าน เป็นผู้นำในการสร้างระเบียบ มีวินัย และประหยัด เห็นไหมครับในการฝึกอบรมแบ่งท่านเป็นหมู่รู้จักการทำความเคารพรู้จักทำงานเป็นทีมรู้จักระบบหมู่ทำอะไรทำพร้อมกันนะครับเราต้องการให้ท่าน นำไปใช้กับที่โรงเรียนกับที่บ้านนะครับเป็นคนที่เคยนอนตื่นสายเหมือนเมื่อเช้านี้ ตื่นมาก็ไม่กินข้าวนะครับถ้าท่านเป็นผู้มีระเบียบมีวินัยท่านก็ ตื่นมาก็ปฏิบัติงานต่างๆงานก็สามารถที่จะเดินไปได้นี่คือ ข้อไหน ข้อเจ็ดลูกเสือชาวบ้านเป็นผู้นำในการสร้างระเบียบมีวินัยและประหยัดนะครับท่านต้องประหยัดด้วย ไม่ใช่ซื้อ อะไรนะมือถือ ยี่ห้อไหนออกมาก็ซื้อมานั่งกดก้มหน้าอยู่นั่นครับนี่ประหยัดไหมอย่างเงี้ย ข้อที่เท่าไหร่แล้ว ข้อแปด ห้ามมิให้มีค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมและการแสดงการเล่นรอบกองไฟอย่างฟุ่มเฟือย นะครับเราจะต้องไม่เราจะต้องไม่ฟุ่มเฟือย ครับห้ามเสพเครื่องดองของเมาทุกชนิดการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านนั้นนะครับ สี่สิบสองปีมาแล้ว ไม่เคยใช้งบประมาณของทางแผ่นดินมากมายนักนะครับเราได้รับการสนับสนุนการฝึกอบรมหนึ่งจากผู้มีจิตศรัทธา สองจากลูกเสือชาวบ้านรุ่นพี่สามจากตัวลูกเสือชาวบ้านเองในการฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้านที่ภาคอีสานเมื่อสมัยสี่สิบกว่าปีที่แล้ว สามร้อยคน ฝึกสี่คืนห้าวันใช้งบประมาณ แปดพัน บาท ท่านเชื่อไหมครับ เชื่อหรือไม่เชื่อ เชื่อหรือไม่เชื่อ สงสัยไหม ไม่สงสัยเพราะว่าไม่สงสัยก็จะบอกไม่ฟัง สมัยก่อนนะครับค่าแปดพันนี้มาทำรายชื่อทำเนียบรุ่นใช้เครื่องโรเนียวสมัยก่อนไม่มีเครื่องถ่ายเอกสารนะครับโรเนียว มาคือทำเนียบรุ่นแค่นั้นเอง สาเหตุที่ไม่เสียค่าอาหารเพราะว่าก่อนที่จะฝึกอบรมนั้นทางตำรวจตระเวนชายแดนได้ประสานงานนะครับกับผู้ใหญ่บ้านกำนันไปบอกว่าผู้ที่จะเข้ารับ